สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวด แล้วก็ ญาติธรรมใหม่ๆเนาะ <laughs> วันนี้เริ่มปีใหม่นะคะ ก็จะขลุกขลักนิดนึงเพราะว่า เราเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ แล้วก็แสงของกล้องมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะดูอ้วนๆขึ้น <laughs> ไปชาร์จพลังมาแล้วค่ะ ไปชาร์จพลังมาแล้วก็ เห็นหลายๆท่านเนาะที่เข้ามาเขียนตอนที่ เราไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็เห็นมีหลายๆท่านที่เข้ามาใหม่เนาะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ แล้วก็ เริ่มต้นใหม่เนาะ ปีใหม่ก็เริ่มต้นใหม่ หลายๆท่านที่เข้ามาก็ ถ้าอยากปฏิบัติก็ให้เพียรนะคะ ให้กำลังใจ ก็เข้าใจเนาะ บางทีคนเราแบบ อยากปฏิบัติแต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ยินดีนะที่ได้เข้ามาร่วมกลุ่มกับช่องของเรา <laughs> แล้วก็ได้ ดูคนอื่น คอมเมนต์ของคนอื่นว่าเขาปฏิบัติแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มีคนมาเขียนว่า ถามว่า สวดยังไงคะ แผ่ยังไงอย่างเงี้ย ก็ ถ้า มันยาวมากนะคะ ดิฉันก็เลยบอกแนะนำให้ไป หาดูว่า ใน YouTube หรือว่า Google จะมี พระคาถาอยู่เขียนว่าพระคาถาพระมหาจักรพรรดิ แล้วก็เราก็ไปจดเอาตามนั้นเนาะ แต่ว่าวันนี้ดิฉันคิดว่าหลังจากที่ลงคลิปเสร็จแล้วก็จะเขียนคร่าวๆเรื่องการตั้งสัจจะอธิษฐานหรือว่าการน้อมบารมีท่านมาเผื่อเป็นแนวทางเนาะ แต่ว่า แต่ละคนทำไม่เหมือนกันนะคะ ภาวนาไม่ใช่สิ น้อมกล่าวน้อมบารมีหรือว่ากล่าวแผ่ไม่เหมือนกัน แต่ดิฉันจะเขียนลงให้เป็นคร่าวๆนะว่าดิฉันกล่าวประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วย หลายๆท่านเขียนมาตามว่าเมื่อไหร่จะลงคลิปคะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยแหละค่ะวันนี้นะ ก็จริงๆเมื่อมันยังไม่ถึงวันนะมันจะรู้สึกไม่ค่อยมีพลัง แต่เมื่อมันถึงวัน เอ๊ะ วันนี้ต้องลงคลิปแล้วก็จะต้อง เหมือนมันมีพลังขึ้นมา ต้องเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเนาะ ก็หลายๆท่านอาจจะงงว่า ช่องนี้เขาทำอะไรกัน ก็จะเป็น เน้นการสวดมนต์ภาวนา ทุกพระคาถาที่เราเคยภาวนามาก็เอามาร่วมภาวนา อนุโมทนาสาธุบุญกับสิ่งต่างๆที่เป็นบุญที่เราเห็นแล้วก็ เน้นแผ่เมตตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันจะมาเล่าเรื่องหลายๆเรื่องให้ฟังนะวันนี้เพราะว่า ตอนที่เราหยุดไปเนี่ย เราก็ ไปได้ปฏิบัติในสิ่งใหม่ขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเองโดยจิตของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกแรงกำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างเนาะดิฉันก็ มีแรงกำลังใจ <laughs> มีแรงกำลังใจจากพวกท่านนี่แหละแล้วก็ ดิฉันก็เอาแรงกำลังใจนั้นส่งคืนให้พวกท่านในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะถ้าใครที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะ ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ค่อยๆดูไปนะคะค่อยๆดูไปแล้วก็ ดูตาม คลิปแรกๆที่เราเคยกล่าวมาหรือพูดมาอะไรเงี้ยค่อยๆตามดูไปนะคะจะได้ เข้าใจมากขึ้นเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนเข้ามาปฏิบัติใหม่แล้วจะเห็นแบบนู้นแบบนี้สัมผัสแบบนี้ได้หรือว่าเกิดอาการแบบเนี้ยก็จะเป็น ในคลิปที่เราได้กล่าวมาแล้วได้เล่ามาแล้วตั้งแต่เริ่มต้นว่าปฏิบัติแบบนี้จะ เห็นแบบนี้นะคะจะเริ่มเป็นแบบนี้จะมีอาการแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเนาะ เนี่ยท่านบอกว่าถ้ามัน หลายๆท่านที่ปฏิบัติไปแล้วเนี่ยมาเล่าให้เราฟังเลยนะคะว่า ช่วง ปีที่แล้วเนี่ยที่ท่านปฏิบัติไปเนี่ย ไม่ว่ากี่เดือนกี่วันก็ตาม ท่านรู้สึกว่าท่านได้อะไรมาบ้างท่านรู้สึกว่าปฏิบัติไปแล้วมันเห็นผลแบบใดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นไม่ต้องมากหรอก ตามระยะเวลาที่เราพิจารณาได้ตามระยะเวลาที่เราเกิดปัญญาขึ้นมาว่าที่ปฏิบัติไปแล้วมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนั้นคือให้ตามรู้ ถ้าเราจะพิจารณาเป็นเนี่ยให้เราตามรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไป ในแต่ละวันเรามีอะไรเข้ามากระทบอารมณ์เราเปลี่ยนไปไหม <laughs> เราปฏิบัติธรรมแล้วเราดีขึ้นไหมหรือว่าเราปฏิบัติธรรมแล้วเรา ไม่ดีขึ้นเลยเพราะว่าเราลืมสังเกตเราลืมไปจับจุดถ้าสมมติเราปฏิบัติไปแล้วอารมณ์ เกรี้ยวกราดขี้หงุดหงิดหรืออารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์ขี้อิจฉา <laughs> อะไรก็ตาม ขี้โกรธขี้อะไรก็ตามมันไม่หายไปเนี่ยแสดงว่าเราต้องไป ปรับอารมณ์ตรงนั้นให้มันดีขึ้นแสดงว่าเราปฏิบัติเฉพาะ ในช่วงที่เรา นิดๆหน่อยๆนะไม่ได้สม่ำเสมอหรือว่าไม่ได้ปฏิบัติจริงจัง เราก็จะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงฉะนั้นให้เราตามดูทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปให้เหมือนเราประเมินผลเหมือนเราเรียนหนังสือนะคะหรือว่าเหมือนเราทำงานทำไปแล้วมันได้ผลออกมาแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คลิปนี้ <laughs> แสงหรือว่าสิ่งต่างๆมันจะแบบเพี้ยนมากเลยนะคะเพราะว่าเรา แดดจัดมากวันนี้แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องเอาอะไรมาบังแดดอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าแสงโทรศัพท์มันไม่เหมือนเดิมนะคะ โอเค นั่นแหละ ก็ ค่อยๆทำไปนะให้กำลังใจ มีคุณคนหนึ่งน่าจะเป็นคนใหม่บอกว่า มาเริ่มสวดมนต์ภาวนาเพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตเขาในปีที่ผ่านมามั้งรู้สึกว่ามันหนักเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันหนัก คือถ้าเราไม่เคยปฏิบัติเลยเนี่ยเราจะจมอยู่กับภาวะที่เข้ามากระทบนะคะทางหู ตากายใจอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะเอาจิตเราไปจับกับสิ่งนั้นหมดเลยเราจะเบนหนีกระแสไม่เป็นเลยเพราะว่า เราอยู่แต่ภาวะทางโลกน่ะเราไม่เคย ปฏิบัติทางธรรมแบบจริงจังหรือว่าไม่เคยเอาจิตมาจดจ่ออยู่กับ ทางธรรมคำภาวนาหรือว่าหัดเบนหนีกระแสอะไรอย่างเงี้ยเราจะจับแต่ทางโลกเมื่อปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามปัญหามันมีเข้ามาเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะแม้แต่ตัวเราเองตัวดิฉันเอง อยู่ที่ว่าเราจะหันกลับ หันมุมมองในการดูในสิ่งที่เข้ามากระทบนะให้มันเป็นแบบใดอะไรเงี้ยถ้าเรา รู้แล้วปลงรู้แล้วปลงอันเนี้ย หรือว่ารู้ ไม่ต้องเข้าไปจับมันอะรู้แล้วปลงรู้ว่าต้องทำอย่างเงี้ยต้องแก้ปัญหาแบบเนี้ยมันจะไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเรารู้แล้วเราจดจ่อเราจับอยู่กับความทุกข์เนี่ยมันจะเกิดให้ความทุกข์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นภาวะโลกมันเปลี่ยนไปทุกวันทุกวันนะคะโรคภัยไข้เจ็บ เศรษฐกิจ โรค ระบาดโรคอะไรอย่างเงี้ย มันเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วฉะนั้นอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะ จะปรับตัวยังไงให้อยู่กับสถานการณ์แบบนั้นได้อะไรเงี้ยตอนนี้มันเป็นทั้งโลกเลยโควิดมาเนี้ย ทุกคนแบบ ถ้าปรับตัวไม่ได้จะเครียดมากเลย <laughs> จะเครียดมากอยู่กับภาวะนั้นมากเลยแล้วก็ เหมือนประมาณแบบ มันรู้สึกมันหดหู่มันห่อเหี่ยวนะคะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นมากเพราะว่า เศรษฐกิจก็ไม่ดีการงานมันก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันต่อเนื่องกันไปหมดเลยเนี่ย เป็นกรรมใหญ่ของมนุษย์เนาะได้รับกันทุก ทั่วหน้ากันหมดเลย เนี่ยค่ะถ้าใครที่แบบไม่เคยปฏิบัติธรรมเลยใจจะแบบเกิดภาวะ โรคทางใจกันเยอะมากในอนาคตจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ถ้าเราปฏิบัติเราจะไปสังเกตนะเราไม่ต้องไปอันนั้นเราแค่ไปสังเกตคนรอบข้างเรากับตัวเรา เวลาเราฟังเขาหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจิตใจเขาจะวุ่นวายสับสนมากเลยลักษณะการกระทำเขามันจะออกมาทางอารมณ์คนจะอารมณ์ร้อนขึ้นคนจะ ฉุนเฉียวง่ายขึ้นแต่ถ้าคนปฏิบัติเนี่ยมันจะรู้สึก มองแล้วก็พิจารณาแล้วก็ดูแล้วก็ แค่เหมือนเราไปยืนดูหนังเรื่องเรื่องนึงแล้วก็ คิดตามนะคะแล้วก็อ๋อมันเป็นแบบนี้เราต้องเลี่ยงแบบนี้เราต้องหลบแบบเนี้ย มันจะทำให้การปฏิบัติธรรมมันทำให้คนมีปัญญามากขึ้นเลยนะดิฉันว่าแบบ ไม่รู้สิรู้สึกว่าตัวเองทำไปแล้วรู้สึกเหมือนตัวเอง ดีขึ้นนะ <laughs> ดีขึ้นเหมือนอารมณ์จิตใจ ครอบครัวก็ดีขึ้นเพราะว่าเราด้วยอารมณ์ภาวะอารมณ์ของเราที่ ไม่ได้แบบ ไปฉุนเฉียวไปใส่อารมณ์ไปลงที่คนในครอบครัวฉะนั้นสิ่งรอบข้างเรามันก็จะพลอยดีไปด้วยมัน เหมือนมันอยู่ในภาวะคลื่นที่ดีมันเขาได้รับคลื่นที่ดีจากเราเขาทุกอย่างมันก็จะคูลไปด้วยมันจะ ชิวๆอ่ะมันจะง่ายๆมันก็มีเข้ามาบ้างแต่มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีมันจะไม่แบบ ซุดน่ะเวลามีปัญหาเข้ามามันจะไม่ซุดค่ะมันจะมีปัญญาในการคิดและการ แก้ปัญหาในสิ่งนั้นเนาะท่านบอกว่าหลายๆคนที่ปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้าเขาเบาเนี่ยค่ะถ้าเขาเบาเนี่ยเขาจะไปที่ไหนทำอะไรยังไงเขาก็จะภาวนาตลอด นอกจากการลืมปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งมันจะลืมมันจะแวบบ่อยมากเลยเหมือนน้องที่อยู่เมืองหลวงเนาะเราให้ฟังเราคุยกันน้องว่าพี่นาฏเนี่ยหนูเอาจิตไปจดจ่อกับ ปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสอะไรเงี้ยเขาต้องทำอาหารอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามันก็แวบไปเลยนะพี่ 20-30 นาทีแล้วก็ดึงกลับมาหนูก็เลยเข้าใจว่าอ๋ออาการแบบนี้เองที่เรียกว่าแวบ <laughs> ที่เราเคยพูดไปที่ดิฉันเคยพูดไปถ้าหลายๆคนที่ ไม่เคยรู้ไม่เคยเกิดอาการแบบนั้นเพราะว่า เราอาจจะไม่ได้ภาวนาจดจ่อแต่ถ้าใครที่ภาวนาจดจ่อตั้งจิตว่าจะลองดูสักตั้งสิว่ากินเดินนั่งนอนทำอะไรทำอะไรยังไงเมื่อไหร่ก็ตามจะภาวนาตลอดเนี่ยเมื่อคนที่จดจ่อแบบเนี้ยเวลาแวบไปเนี่ยเขาเวลาดึงกลับมาเขาจะรู้ว่าอ๋อแวบไปอีกแล้ว มันเป็นอารมณ์แบบนี้นี่เองที่บอกว่าแวบแวบแวบมันหายแบบฟิบไปมันไปคิดเรื่องอื่นแล้วช่วงที่มันคิดเรื่องอื่นเราไม่ได้ตามดูเรา เมื่อดึงกลับมาเราถึงรู้ว่าเอ้าฉันไปคิดเรื่องอะไรเนี่ย ประมาณนี้นะแต่ถ้าใครที่ภาวนาเฉพาะช่วงเนี่ยจะไม่รู้สึกของอาการแวบนะ ถ้าเรากำหนดว่าเราจะภาวนาเฉพาะสวดมนต์ไหว้พระ เฉพาะก่อนนอนเราก็จะทำแบบนั้นแต่ถ้าใครที่ตั้งจิตว่าจะสวดทุกขณะจิตระลึกได้เนี่ยเวลามันแวบเนี่ยจะรู้ ความรู้สึกนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคดิฉันอาจจะยัง <laughs> ปัญญาอาจจะยังไม่สมาสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าหยุดไปหลายวันเนาะ ก็เนี่ยเข้าใจนะเวลาใครที่แบบมาตามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ที่คุณน่าจะลงคลิปสักทีเนี่ยเพราะว่า บางทีเราแบบเหมือนเราต้องการแรงกำลังใจในการปฏิบัตินะเหมือนมีแรงกระตุ้นเหมือนดิฉันเหมือนกันเวลาช่วงเนี้ยดิฉันจะเริ่มออกกำลังกายดิฉันก็จะไปหาดูสารคดีที่เกี่ยวกับ คนอ้วนอ้วนที่เขาแบบ อ้วนมากหลายร้อยกิโลของฝรั่งอะนะคะแล้วก็ ออกจากบ้านไม่ได้กิน แบบคือจะตายนะต้องอยู่ในภาวะใกล้ตายแล้วทีเนี้ยเขาก็เริ่มมาทำแบบ เริ่มมาฝรั่งเขาจะทำแบบนี้ค่ะจะแบบทำให้กระเพาะมันเล็กลงอ่ะคือย่อให้กระเพาะมันเล็กลงโดยการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปดูตัวนั้นเพราะว่าเราอยากออกกำลังกายเราไม่อยากอ้วนเราก็ไปดูเอาแรงกำลังใจก็เลยคิดว่าเอ๊ะคนที่มาตามเราเนี่ยสงสัยต้องการแรงกำลังใจในการปฏิบัติเช่นกันอยากฟังว่า แนวคิดว่าเป็นแบบใดปฏิบัติไปแล้วเป็นแบบใดให้เบนกระแสนี้แบบใด แบบเนี้ยค่ะก็เลยเข้าใจว่านะคงจะเป็นอาการอารมณ์เดียวกับเราที่เราอยากลดน้ำหนักแล้วต้องไปดู สารคดีแบบเนี้ย โอเคก็ถ้ารักตัวเองเนาะตั้งจิตกับตัวเองนะคะ <laughs> ฉันจะรักตัวเอง <laughs> ถ้ารักตัวเองก็อย่า เอาจิตเราไปทำให้เกิดความทุกข์น่ะ เมื่อมันมีสิ่งเข้ามากระทบเนี่ยมันมีทุกคนอยู่แล้วความทุกข์เรื่อง สิ่งต่างๆทุกอย่างนะคะทุกอย่างเลย อยู่ที่ว่าเราจะเบนหนีกระแสเป็นไหมเมื่อเบนเป็นแล้วเนี่ยตอนแรกมันอาจจะทำใจไม่ได้มันอาจจะคิดฟุ้งเบนด้วยคิดฟุ้งด้วยแต่ถ้าคุณใส่ภาวนาใส่เมตตาใส่อะไรเข้าไปเยอะๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยเอาจิตไปจับตรงนั้นนะลองดูนะคะถ้าใครที่แบบ เอ๊ะทำไมแล้วมันทำไม่ได้ผลวะอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะเพราะว่าดิฉันทำแล้วดิฉันว่ามันเบนได้จริงๆแล้วมันก็ได้ผลจริงๆในสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องทำให้มันได้นะต้องลองอ่ะเวลาเราได้ยินได้ฟังอะไรมา เราต้องเอาไปทดลองดูเอาไป ทดลองทำดูว่า มันได้ผลอย่างที่เขาพูดจริงไหมวะอะไรเงี้ยเราจะได้แบบ เห็นด้วยตัวเองเกิดความเชื่อเกิดความศรัทธาด้วยตัวเองเนาะ อันนี้แหละค่ะทำไปเรื่อยๆนะบางทีอาจจะคิดว่ามันยากอ่ะ มันไม่ยากเกินไปนะ <laughs> ตอนแรกดิฉันก็คิดว่ามันยากอยู่เลยว่าใครจะทำได้ถ้าไม่ใช่พระไม่ใช่ พระไม่ใช่คนปฏิบัติธรรมที่อยู่วัดไม่ใช่ ชีไม่ใช่อะไรแบบเนี้ยใครจะทำได้แต่จริงๆแล้วเวลาคนที่อยู่ทางโลกแล้วเอามาปฏิบัติเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าได้ผลเยอะมากเลยเพราะว่ามัน เหมือนเราทำเหมือนเราปฏิบัติไปเราได้โดนทดสอบจากสิ่งแวดล้อมข้างนอกเนี่ยทุกวันทุกวันได้ทดสอบได้รับ แบบทดสอบแบบข้อเขียนแบบ ฝึกหัดทุกวันว่าเวลาเจออารมณ์แบบเนี้ยต้องทำแบบไหนเจออารมณ์แบบนี้ต้องทำแบบไหนเบนหนีแบบไหนอยู่ในมันต้องอยู่ในทางโลกนะเพราะว่าเราเลือกในการใช้ชีวิตทางโลกเลือกในการแต่งงานเลือกในการเรียนหนังสือเลือกในการมีลูกมีเต้าอะไรเงี้ยมันกระทบทางโลกอยู่กับทางโลกเต็มๆฉะนั้นเมื่อมาปฏิบัติเนี่ย เราจะ <laughs> รู้สึกว่าเราอะ ได้เรียนไปด้วย แล้วก็ได้ทำแบบทดสอบไปด้วย ได้ทำข้อสอบ ได้ทำ อะไรไปด้วยทุกวันทุกวัน หรือว่าทุกๆปี เวลาสิ้นเดือนสิ้นปีมาเนี่ยเราก็มาดูว่าเราอะได้คะแนนเท่าไหร่ได้สอบผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะดีมากเลยเพราะว่า มันได้อยู่ทางโลกละมันหนีไม่ได้ละฉะนั้นอะ เมื่อมาได้บำปฏิบัติเนี่ยคือเหมือนมีเกราะป้องกันจิตป้องกันใจตัวเองไม่ให้ มันแบบ ดิ่งไปทางโลกมากนะเวลาดิ่งไปทางโลกมากๆมากๆมากๆภาวะมันเข้ามา เรื่องที่เข้ามากระทบเนี่ยมันเข้ามากระทบ ทุกวันทุกเดือนทุกปี เรื่องใหม่ๆเข้ามาโรคภัยไข้เจ็บอะไรเข้ามาเนี่ยถ้าเราไม่ปฏิบัติเนี่ยเราติดทางโลกเนี่ยเวลาเราไปเจอปัญหาหนักๆเนี่ยเราจะ ติดค่ะติดกับดักเมื่อหนีไม่ได้ก็ ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วจะเป็นประมาณนี้นะก็ ลาโลกไปก่อนอายุขัยก็เป็นบาปอีกเพราะว่าต้องติดในวังวนสัมภเวสีอีกอะไรประมาณนี้นะคะวันนี้ดิฉันดูเบลอๆนะคะไม่รู้เป็นอะไร ดูเบลอๆดูเหมือนแบบ เวลามองกล้องดิฉันก็มองเหมือนไม่ค่อยชัด โอเค ไม่ต้องนั่นนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะเอาแค่ให้ มีฐานก่อนฐานก็คือนี่แหละ สวดมนต์ภาวนา อนุโมทนาบุญ เห็นอะไรที่เป็นบุญก็อนุโมทนากับเขาด้วยจิตที่บริสุทธิ์เราไม่ได้ทำนะแต่เวลาเราเห็นเขาใส่บาตรเวลาเขาเห็นให้ทานอย่างเงี้ย หูตาจมูกกายใจมันแวบๆเห็นไปตามสิ่งต่างๆที่เราเห็นเนี่ยเราก็อนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อค่ะประมาณนี้นะเราก็ได้บุญแล้วเพราะว่าด้วยจิตที่บริสุทธิ์ในการโมทนาบุญกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำทุกอย่างให้มันเป็นธุรกิจในการธุรกิจบุญนะเวลาเห็นทุกอย่างเราไม่ได้ทำก็จริงแต่เรามีใจที่บริสุทธิ์กับเขาเราก็ได้นั้นมาได้บุญจากการ ยินดีกับบุญของคนอื่นที่เขาทำอะไรอย่างนี้นะคะนั่นแหละเก็บเล็กเก็บน้อยผสมไปเป็นการกำหนดเป้าหมายเนาะทำให้มันชินนะเมื่อเวลาจะลาโลกเนี่ยท่านบอกว่า ถ้าเรากำหนดอยู่ตลอดเวลาว่าฉันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบบุญกุศลที่ฉันทำเนี่ย เวลาฉันลาโลกไปฉันจะไปในจุติในภูมิที่ดีเมื่อเรา ภาวนาแบบนี้ตลอดก็คือกำหนดจิตตลอดภาวนาอธิษฐานตลอดแบบนี้เมื่อเราจะลาโลกเนี่ยจิตเราจะไปจับในสิ่งที่เราเคยอธิษฐานไว้มันเป็นความเคยชิน เมื่อมันเคยชินเนี่ยมันรู้แล้วล่ะตัวคนที่จะตายเนี่ยเขารู้ตัวเขานะคะว่าเขาจะตายเหมือนมันจะอารมณ์ การหายใจหรืออะไรก็ตามภาวะเขารู้แล้วแหละว่าเขาจะตายถ้าสมมติว่าไม่ใช่แบบ ไม่ใช่คนที่แบบสลบไปเลยแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยนะคะหมายถึงว่าคนที่ป่วยหรือว่าคนที่เจ็บคนที่ไข้คนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนภาวะรู้ว่าตัวเองจะตายแล้ว ฉะนั้นน่ะถ้าเราเคยฝึกแล้วเรากำหนดจิตตรงอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันอธิษฐานจิตนะคะทุกวันทุกวันเวลาเราจะไปเนี่ยเราจะกำหนดเป้าหมายแล้วว่าตายจะตายแล้วว่าเหลืออีก เสี้ยววินาที เราจะกำหนดว่าเนี่ยฉันจะไปตรงเนี้ยเพราะว่าฉันเคยฝึกเคยปฏิบัติมาแต่ถ้าเราไม่เคยปฏิบัติเราจะไปจับตามความเจ็บโอ้เจ็บตรงนั้นจังเลยโอ้เจ็บ ตรงนี้จังเลยอะไรประมาณนี้ค่ะมันจะไปจับตามอารมณ์ภาวะของความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าอุบัติเหตุที่ทำให้เราเจ็บบาดเจ็บอะไรเงี้ย มันอารมณ์เราจะไปจับตรงนั้นเพราะว่าเราไม่เคยปฏิบัติมา จะไปจับอารมณ์สุดท้ายของก่อนออกจากร่างมันอยู่ไม่ได้และมันบีบกายสังขารเรามันบีบให้เราดีดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะถ้าทำไปเรื่อยๆนะจะเข้าใจแล้วก็จะ เข้าใจแล้วก็จะมีความสุขในการใช้ชีวิตจะรู้สึกว่าเอ้ยดีจังเลยวะ ไม่ต้องทำอะไรมากสวดมนต์ภาวนา กำหนดจิต อะไรที่ไม่ดีเข้ามาก็เบนหนีเบนหนี ภาวนาเมตตาแผ่เมตตาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนมันจะยากอะแต่มันง่ายนะคะถ้าใครที่ทำจนติดแล้วมันจะง่ายจะรู้สึกเลยว่าเออนะฉันนี่ไม่เสียเวลาเลยทางโลกก็ต้องทำอยู่ละงานการอยู่บ้าน ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไปไร่ไปนาไปสวนแต่ว่าทุกครั้งที่เราทำเนี่ยเราทำได้สองอย่างพร้อมกันถ้าเราไม่ต้องใช้ ความคิดในการทำงานที่แบบมันต้องใช้ตัวเลขต้องใช้ประมวลผลต้องใช้อันนั้นนี่นั่นเนี่ยเราจะถ้าทำงานโดยการใช้แรงเราจะสามารถที่ เราจะภาวนาไปด้วยทำงานไปด้วยเราจะรู้สึกว่าเราอิ่มอะเราทำได้ทั้งทางโลกและทางธรรมพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะนั่นแหละก็ <laughs> ถ้าใครมาใหม่ๆอาจจะงงแต่ถ้าใครที่ทำได้แล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงว่ะทำได้จริงว่ะคุณนาฏอะไรอย่างเงี้ย ทำไปนะคะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองและก็ประโยชน์กับ สิ่งบริเวณที่เราอยู่ภพภูมิต่างๆเนาะนั่นแหละ ก็ท่านบอกว่า ไม่ว่าจะไปสวดมนต์ภาวนาที่ไหนเนาะหลวงตาฟังหลวงตาเมื่อเช้าท่านบอกไม่ว่าจะไปสวดมนต์ภาวนาที่ไหนเทพเทวดาหรือภพภูมิวิญญาณเท่านั้นเขาจะมาร่วมอนุโมทนาบุญมาร่วมสวดมนต์กับเราเพราะว่า นอกไอ้ ตนที่ไม่มาหรืออะไรที่ไม่มาเนี่ยเพราะว่าตอนที่เป็นมนุษย์อยู่เนี่ยไม่รู้จักเลยบาปบุญคุณโทษไม่เคยทำบุญเลยไม่เคยรู้เลยว่าเนี่ยคือบุญ เหมือนที่ดิฉันเคยเล่าย้อนหลังเนาะตอนที่ดิฉันนั่งสวดมนต์อยู่เนี่ยเหมือนมันมีความรู้สึก เข้ามานะเห็นหน้าคนในแหวนเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าบุญนะคืออะไรบุญนะยังไงอะไรเงี้ยเนี่ยหลวงตาบอกว่าพวกเนี้ย บางตนน่ะ ถ้าสมมติว่าเห็นคนสวดมนต์ภาวนาเนี่ยเห็นมนุษย์เนี่ยไม่เข้ามัน ร่วมด้วยหรอกเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคือนั่นคืออะไร ฉะนั้นน่ะเราก็น้อมบารมีปู่บอกว่าทำให้พวก โลกวิญญาณทั้งหลายเขารู้เขาเห็นว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นการ สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาให้เขามาร่วมอนุโมทนาด้วยเพื่อปรับภพภูมิ สำหรับ พวกสัมภเวสีนะคะแต่ถ้าเป็นเทพพรหมอย่างเงี้ยหลวงตาบอกว่าส่วนมากเขาก็จะมาร่วมอยู่แล้วแต่ว่าดิฉันไปฟังพระอาจารย์ ท่านหนึ่งท่านพูดบอกว่า ถ้าสมมุติว่าภูมิอื่น ที่ไม่ใช่โลกมนุษย์เราแล้วเขาไปเกิดเป็นชั้นเทวดาเนี่ยค่ะ พวกเนี้ยอันเนี้ยไม่รู้ว่ายังไงนะเอาคำที่ท่านมาพูดนะเขาจะ เวลาเราอยู่ในโลกชมพูทวีปเนี่ยเวลาเราเคยปฏิบัติธรรมมาแล้วเนี่ยตอนที่เป็นมนุษย์แบบเราเนี่ยเวลาเรายังไม่สำเร็จเนี่ยเราขึ้นไปเกิดเป็นเทพเทวดาชั้นต่างๆเนี่ยท่านบอกว่าเราไปเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านนิพพานไปแล้วเนี่ยที่ท่านบรรลุไปแล้วเนี่ย เวลาเราไปฟังธรรมจากท่านเนี่ยพวกเทพเทวดาคนที่เคยปฏิบัติน่ะจะสามารถบรรลุธรรมไปนิพพานได้แต่ถ้าเป็นโลกอื่นที่เขาไม่มีพระพุทธเจ้าอ่ะไม่มีพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็ ไม่มีความทุกข์คือภูมิเขามีแต่ความสุขอยู่แล้วแล้วเวลาตายไปเป็นเทวดาเหมือนกับเราอย่างเงี้ยแล้วเขา ก็ไม่สามารถไปนิพพานได้เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าทุกข์คือยังไงเขาไม่รู้ว่าสุขคือยังไงคือไม่มีอารมณ์แบบมนุษย์โลกเราอะไรเงี้ยค่ะท่านพูดแบบนั้นนะดิฉันฟังเมื่อวานก็บอกนะ คือท่านบอกว่า มนุษย์เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะโลกเรามีโลกอื่นๆด้วย แต่ว่าอายุเขาก็จะแตกต่างกันไปกับเราคือเยอะกว่าเราอยู่แล้วล่ะ เราเป็นโลกมนุษย์ที่อายุสั้นแล้วก็มีบาปบุญคุณโทษมีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยมาเกิด ในชมพูทวีปเยอะท่านบอกเพราะว่าได้มาปฏิบัติแล้วก็บรรลุอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ ฉะนั้นเราก็ <laughs> กำหนดเป้าหมายทิศทางนะดิฉันว่ามันรู้สึกดีมากเลยเวลาปฏิบัติไปเนี่ยเวลาเอามาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยก็คิดอยู่นะว่าเอ้ย ถ้าใคร ที่เข้าใจฟังแล้วเชื่อตามแล้วนำไปปฏิบัติเนี่ย ก็ถือว่ามีบุญร่วมกัน แต่ถ้าแบบฟังแล้วก็เฉยๆทิ้งไปเนี่ยเราก็ถือว่าแสดงว่าอาจจะ ยัง ของเก่าอาจจะน้อยแล้วก็ มาตอนนี้ก็ยังอาจจะยังไม่ตื่นถ้าใครที่ของเก่าน้อยแต่เริ่มตื่นแล้วก็เนี่ยค่ะทำไปเป็นการบันทึกบุญใหม่เข้าไปบุญใหม่เข้าไป ถ้าเราทำตลอดเนี่ยนอนก็ภาวนาจนหลับไป ภาวนาไปตั้งแต่นะตอนเนี้ยที่เริ่มรู้สึกตัวว่าฉันจะเริ่มปฏิบัติแล้วทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง ลาโลกเนี้ยไปเนี่ยฉันว่ายังไงเราก็ไม่เวียนล่างนะเราก็จะเวียนบนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปเรื่อยๆเวลาเราตายไปเนี่ยเป็นเทพเทวดาเราก็ไปต่อของเก่าที่ตอนที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่ได้ท่านบอกว่าเวลาเราไปฟัง ครูบาอาจารย์ที่ท่านอยู่ข้างบนที่ท่านแบบมาเทศมาสอนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็สามารถไปบรรลุตอนที่เป็นเทวดาได้ท่านบอกประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ก็ทำไปนะ